อยากจะรู้ว่าถ้าฉันอยากจะเป็นโปรเทรดเดอร์คนนึงเนี่ย ฉันจะต้องรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะให้ AI ChatGPT เนี่ยเป็นคนสอนเรานะครับ แล้วก็ผมจะเอาประสบการณ์ของตัวเองที่เทรดมา 7 ปีเนี่ยพูดกลับไปในอะไรบางอย่างให้กับพี่ๆเนี่ยยกตัวอย่างภาพเนาะให้เห็นง่ายมากขึ้น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pok Innovest นะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ครับใน EP ที่แล้วเนี่ยมีหลายคนตั้งคำถามกับผมเลยว่าเนี่ยรู้แล้วว่าคือ overview ของตลาด forex เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าวันนี้อยากจะรู้ว่าถ้าฉันอยากจะเป็นโปรเทรดเดอร์คนนึงเนี่ยฉันจะต้องรู้อะไรบ้าง โอ้โหเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากนะครับซึ่งวันนี้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะให้ AI ChatGPT เนี่ยเป็นคนสอนเรานะครับแล้วก็ผมจะเอาประสบการณ์ของตัวเองที่เทรดมา 7 ปีเนี่ยพูดกลับไปในอะไรบางอย่างให้กับพี่ๆเนี่ยยกตัวอย่างภาพเนาะให้เห็นง่ายมากขึ้นนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมจะบอก ChatGPT ว่า
จำลองคุณ เป็นโปรเทรดเดอร์ในตลาด forex
เนี่ยโอเคเขาบอกว่าเอ้ยสวัสดีเนี่ยฉันโปรเทรดเดอร์ในตลาด forex นะครับเนี่ยแนวทางในการเทรดการวิเคราะห์การจัดการความเสี่ยงจิตวิทยาการเทรดโอ้โหแล้วกลยุทธ์การเทรดมีอะไรให้เราเรียนรู้เพียบเลยทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเริ่มวิเคราะห์กันนะครับโอ้โหเขาบอกว่าเนี่ยในฐานะเทรดเดอร์คนหนึ่งเนี่ยการจัดการความเสี่ยงเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเนี่ยทีนี้เรามาดูกันครับทุกคนว่าแนวทางของการเทรดให้เป็นโปรเทรดเดอร์เนี่ยเริ่มต้นอย่างแรกเลยเนี่ยการวิเคราะห์ตลาดนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมเอาหัวข้อนี้ก่อนเลยเอาให้รอดทีละหัวข้อนะการวิเคราะห์ตลาดเนี่ยโอ้โห ChatGPT เขาบอกว่ามีอยู่2อย่างนะครับ1คือการวิเคราะห์ทางเทคนิค2คือการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานมันเป็นยังไงบ้างทีนี้การวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยคือใช้กราฟใช้ราคาใช้รูปแบบของ price action price pattern แนวรับแนวต้าน demand supply zone นู่นนี่นั่นต่างๆ trend line นะครับหรือว่าตัวของ indicator ต่างๆ MACD นะครับ RSI Bollinger Band นะครับเพื่อเข้ามาวิเคราะห์ในตัวนั้นนี่คือเขาก็สาธยายไปนะครับส่วนเรื่องของการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเราเป็นอย่างไรน้อง ChatGPT ก็เลยตอบว่าอ๋อติดตามข่าวสารทางเศรษฐกิจ
ประกาศอัตราดอกเบี้ยต่างๆของเฟดของคุณเจอโรมพาวเวลที่โดน nonfarm โดนกราฟกระชากลากแตกกันไปอะไรว่าเล่นไปนะฮะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเดี๋ยวเราจะเจาะลึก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 ไปเรื่อยๆนะครับอุ้ยแล้วการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะต้องถามข้อนี้ว่าอะไรที่ฉันต้องรู้บ้างถ้าฉันอยากเป็นนักวิเคราะห์ทางเทคนิคเอาแล้วนะฮะ ChatGPT ก็เริ่มสาธยายมาอย่างยาวเลยนะฮะโอ้โหบางคนบอกเอาแล้วเริ่มกุมขมับแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยไม่เคยรู้จักอะไรเนี่ยไม่เคยรู้จัก เดี๋ยวเรามาค่อยๆค่อยๆอ่านกันโอ้โหแล้วเขายัง gen ไม่เสร็จนะ เดี๋ยวรอเขา gen ไปเลยอ่ะเรียบร้อยครับมีอยู่ 5 หลักการเขาบอกดังนี้ นะครับเราเอาหัวข้อ headline กันเลยนะครับ ChatGPT เขาบอกว่าสาธยายมานะการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับเป็นกระบวนการใช้ศึกษา หลักทรัพย์ในอดีตนู่นนี่นั่นนะครับก็ว่าไปข้อที่1นะครับเขาบอกว่าพื้นฐานของการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับอย่างที่ 2 คือรูปแบบราคาหรือ pattern ต่างๆข้อที่ 3 คือเครื่องมือทางเทคนิคหรือว่า indicator นะฮะข้อที่ 4 คือการใช้กราฟเทคนิค ไม่รู้อะคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปอ่านกันข้างในหลักการทฤษฎีต่างๆมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราเอาแบบ overview คร่าวๆนะครับ overview คร่าวๆทุกคน คือแค่ overview เนี่ยเอาทุกคนครับเนี่ยเอาแบบ 4 หัวข้อเนี่ยให้จบเนี่ย คือเชื่อไหมว่าคุณสามารถเขียนหนังสือเล่มหนึ่งจาก ChatGPT ได้เลยนะเขาบอกว่าพื้นฐานของการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยคืออะไร นะครับอ่ะไปกันต่อครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือเรื่องของราคา 2 คือเรื่องของแนวรับแนวต้าน นะครับอ่ะกราฟราคาคืออะไรเขาเรียกว่า price chart นะครับอ่ะมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงล่ะทีเนี้ยกราฟราคาเนี่ยมีหลากหลายประเภทเช่นนะครับกราฟเส้นเว้ยนะครับอ๋อกราฟเส้นอ่ะกราฟเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นเส้นเส้นของมันนะครับกราฟแท่งก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า calendar stick นะครับเนี่ยกราฟแท่งนะครับเขาเรียกว่า calendar stick นะครับเนี่ยกราฟแท่งเทียนเนาะกราฟแท่งก็เรียกว่าบาร์เนี่ยเป็นธรรมดาเป็นแท่งธรรมดา ส่วนกราฟแท่งเทียนเนี่ยก็จะมีแบบเนื้อเทียนไส้เทียนนะครับ ก็จะว่ากันไป คือ ChatGPT มันฉลาดมากทุกคน คือถ้าแบบคุณงงตรงไหนเนี่ยคุณสามารถแบบ cap crop เอา keyword ตรงนั้นอ่ะเออเนี่ยมาแบบว่าขอรูปต่างๆได้เลยเนี่ย รูปประกอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเออเนี่ยรูปเนี่ยก็จะมีแบบเนื้อเทียนแล้วก็เป็นไส้เทียนอะไรประมาณนี้นะครับรูปแบบ abstract มากเลยอ่ะโอ้โห เนี่ย GPT อะไรของคุณเนี่ยนะครับก็จะมีpattern ต่างๆเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษามันทีหลังนะครับมีเยอะอ่ะจริงๆอ่ะมีอะไรอีกนะครับว่ามีเทคนิคแนวรับแนวต้านนะครับแนวรับคือระดับราคาที่แบบหยุดไม่ให้ราคาตกต่ำกว่านี้แล้ว แนวต้านคือแบบหยุดไม่ให้ราคาขึ้นไปสูงกว่านี้แล้วนะครับนี่คือแนวรับแนวต้านเนาะสองคือเขาบอกว่าเออเนี่ยรูปแบบของราคาหรือ pattern ต่างๆ มีอะไรบ้างอ่ะหนึ่งคือ pattern ในการกลับตัวนะเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า reversal pattern ประกอบไปด้วยตัว head and shoulder นะครับอะไรก็ตามเนี่ย double top โอ้โห ทะเลสาบคู่เนี่ย โอ้โห กูก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะเนี่ยแชท โอ้จบแล้วเนี่ยฮะ จริงๆ มันคือตัวน่าจะเป็น double top triple double top double bottom อะไรประมาณนี้ นะครับอ่ะทีนี้มันเป็นยังไงอ่ะ pattern head and shoulder head and shoulder นะครับ นี่ ต้องใส่คำว่า pattern ด้วยนะ Pattern ขอรูปนี่อ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์ง่ายๆว่าขอรูปนี่ดูนะ Head and Shoulder Pattern เป็นยังไง นะครับ AI เขาก็จะ ไปตามหา reference ต่างๆ แล้วก็จะมา gen รูปให้กับเราดูนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาพนี้ โอ้ fuck ได้โปรดเถอะ Head and Shoulder Pattern for go ไม่ใช่รูปนี้ โอ้ ไม่ GPT ได้โปรดเถอะ โอ้ผมต้องใส่คำว่าชาร์ตด้วยหรือเปล่า ชาร์ตเขียนไงวะทุกคน กูมั่วไปก่อนแล้วกัน chart pattern นะครับ Head and Shoulder chart pattern ขอรูปประกอบ โอ้ มารอดูว่ารูปประกอบเขาจะเป็นยังไง คือเมื่อกี้มันขึ้นรูปตลกมากเลยนะ มันขึ้นรูปหัวคนอะไรก็ไม่รู้ นี่นี่นี่ กูปวดหัวอีกแล้ว มันยังไม่ใช่ ChatGPT ได้โปรดเธอ please ผม search แม่งให้เลยแล้วกัน นะครับ เอาคำนี้ head and shoulder นี่ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนครับ นี่ เออเนี่ย กู search Google ก็ได้ GPT นี่เป็นไงล่ะ นี่ก็จะเป็นรูปรูปนี้นะครับ รูปรูปนี้เลย นะครับ นี่คือ head and shoulder นะครับ pattern ไปกันต่อไปกันต่อทุกคน โอ้มานะฮะ นี่คือแบบบาง keyword นะ น้องก็ไม่เข้าใจ นะครับ เราก็ต้องแบบว่าไป search หาเนี่ยใน Google นะครับ วันนี้คือผมแบบไม่ได้มาสอนใช้ AI แบบสุ่ม4สุ่ม5นะ คือ AI มันก็แบบฉลาดอะแต่มันก็แบบบางอันอะมันก็แบบงงอยู่ มันก็เออของมันเนี่ย มันก็มีอะครับ เหมือนคนเนี่ยแบบ คุณก็เออคุณไม่เคยสอนมันอะเอาง่ายๆนี่คือรูป Head and Shoulder นะ เดี๋ยวผมลองสอนน้องดิ สมมติว่าผมบันทึกรูปไปคัดลอกรูปปุ๊บวางลงตรงนี้ได้ไหม วาง นี่คือรูป Head and Shoulder
นี่คือ รูป เออไม่ใช่ไม่ใช่มาละ ผมเขียน head and shoulder shoulder ถูกไหม
เดี๋ยวผมจะ train มันไปในตัวแบบให้ทุกคนแบบได้รู้ว่าอ๋อนี่แบบเฮ้ยมันสามารถสอนมันได้ว่ะ นี่คือรูป Head and Shoulder มันน่าจะจำอ่ะอ๋อขอบคุณครับนี่คือรูป Head and Shoulder pattern ครับโอเค อ่ะ Head and Shoulder ทีนี้ขอรูปประกอบ ดูนะ มันจะขึ้นรูปอะไรให้เราทีเนี้ยดูนะเราสอนมันไปละ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูนะว่ามันจะ gen ให้เราตรงหรือเปล่า คือจริงมันสามารถสอนได้ในตัว AI มันฉลาดมาก มันฉลาดมาก Fuck กูไม่น่าสอนแม่งเลยเฮียโอ้มา GPT ได้โปรดเถอะ please โอเค เอาปล่อยวางเราปล่อยวาง Head and Shoulder เดี๋ยวผมไปหาวิธีสอนมันใหม่ อาจจะใช้เวลา น่าจะยกตัวอย่างให้น้องเยอะกว่านี้นะครับ นี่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 เรียนรู้ไว้ไส้น้องเนี่ย โอ้โหไม่รับคำเรียนรู้กูเลย อะไรวะเนี่ย อ่ะ ไปกันต่อนะครับ อ่ะ ตัวของ reversal pattern เนี่ย ก็คือรูปแบบของการที่เกิด pattern นั้นแล้วนะ จะกลับตัวนะครับ ซึ่งมี pattern อะไรบ้าง เดี๋ยวผมไปเจาะให้ทีหลังในเรื่องของ price action นะครับ แล้วก็ continuation pattern ก็คือ pattern ของการที่แบบเกิดแล้วมันวิ่งต่อนั่นเองนะครับ อ่ะ ไปกันต่อครับ ทีนี้เราเนี่ยมาหัวข้อที่ 3 ครับ เครื่องมือนะครับทางเทคนิคต่างๆนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นเส้นค่าเฉลี่ย หรือว่า moving average เนาะภาษาอังกฤษก็เรียกนะครับ ก็จะเป็นเส้นแบบ SMA EMA นะครับ SMA ก็จะย่อมาจากว่า simple moving average นะครับ EMA ก็คือexponential moving average นะครับ คือตัวเลขพวกนี้ครับ มันเกิดจากคือกราฟพวกนี้ครับ หรือว่า indicator เหล่านี้มันถูกคำนวณมาจากราคาของแท่งเทียนนะครับ เมื่อไหร่ที่แบบราคาแท่งเทียนเปิดหรือว่าปิดเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับเขาจะเอาราคาโดยเฉลี่ยเนี่ยมาคำนวณแล้วก็เกิดเป็นเส้นแบบคล้องไปนะครับ ตามลักษณะของตัวของกราฟนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวนี่ขอภาพประกอบอันนี้หน่อยนี่ขอมาดิ ขอภาพประกอบเนี่ย ดูดิว่ามันจะ gen ให้เรายังไงเนี่ย คือการเรียนเรื่องพวกนี้มันต้องเห็นภาพจริงนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆแบบเอาภาพมาให้ดูนะ ดูนะเนี่ย คือเรากำลังแบบ train แบบด้วยแบบโมเดล large language อยู่นะครับ แต่ว่าภาพเนี่ย คือเขาจะ gen ออกมาแบบว่าได้ตรงที่เราแบบอันนี้ไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยอ่ะ คือเส้น EMA เนี่ยมันจะเป็นเส้นประมาณเนี้ยมันไม่ใช่แบบเส้นแบบแถบๆเยอะๆนั่นเนี่ยจะเป็นเส้นประมาณนี้ครับนี่เส้นแบบพวกสีแดง สีฟ้าสีเขียวอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเยอะๆเนี่ยนี่แหละครับมันก็จะวิ่งคล้องตาม เอาเป็นว่ามันจะวิ่งแบบเป็นค่าเฉลี่ยนะครับของกราฟที่วิ่งไปเนาะทีนี้ถามว่าทำไมมีหลายเส้นได้อ๋อมันมี period ที่แตกต่างกัน ซึ่ง in detail อ่ะเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนค่อยๆสอนเนี่ยใครที่แบบอยากรู้จริงๆเนี่ยติดตามช่องผมไว้เดี๋ยวผมแบบจะค่อยแบบให้รายละเอียดไปเรื่อยๆซึ่ง detail มันค่อนข้างเยอะมากนะครับในการเป็นโปรเทรดเดอร์คนหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนเนี่ยผมไม่ใช้เวลา 3 ปี แต่ว่าผมสามารถย่นระยะเวลาให้คุณเป็นสัก 1 ปีก็ได้นะครับนี่แหละใช้ AI สมอง AI เนี่ยในการ train ให้กับเรานะครับเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าเราอยากรู้จริงนะ SMA EMA เนี่ย moving average เนี่ยเราสามารถ search Google ได้นะครับก็จะได้เห็นอะไรที่ง่ายขึ้นเนี่ยปุ๊บเราไปคำว่ารูปภาพเห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีเส้นต่างๆเนี่ยเส้นพวกนี้นะครับเนี่ยก็จะแบบว่าเนี่ยทำให้เรา ได้เห็นนะครับว่าเส้นเนี่ยพวกเนี้ยมันใช้ยังไงนะครับ แล้วก็มีการอ่านค่ายังไงอะไรประมาณเนี้ย นะครับอย่าไปซีเรียสครับนะไปกันต่อครับ ถัดมาครับเขาเรียกว่า MACD นะครับเขายกตัวอย่างมาให้เฉยๆจริงๆ indicator มีเป็นโอ้โหมีเป็นร้อยเป็นพันนะครับ คุณสามารถใช้ indicator ตัวไหนก็ได้ หรือว่าแบบถ้าคุณอยากได้ indicator ที่มันสำเร็จบอกสัญญาณ buy บอกสัญญาณ sell ได้เลย โดยไม่ต้องมาวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ไหมมีนะครับ ก็ตัวที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ใช้ดีมาก นั่นก็คือตัวของ Go Hunter แล้วก็ตัวของ EF Tunnel ใครที่อยากติดตั้ง Go Hunter หรือ EF Tunnel นะครับ ก็สามารถ กดทักหาผมได้นะครับ ผมก็จะแนะนำให้แล้วก็จะเป็น consult ในการใช้ให้ด้วยนะครับอ่ะถัดมาครับ หรือว่าตัวของพวก RSI นะครับใช้แบบวัดดัชนีความอ่อนค่าแข็งค่าของราคาหุ้นนะครับ อะไรก็แบบโอ้โห คือมันมีหลากหลายครับ หรือว่าตัวของ borderline เนี่ยเป็นเครื่องมือในการวัดความผันผวนนะครับของราคาต่างๆเนาะมันก็จะเป็นแบบ borderline ก็จะเป็นแบบเส้นนะครับ คู่แบบว่าวิ่งเนี่ยวัดความผันผวนได้แบบถ้ากราฟแบบวิ่งฉีกแบบมากๆนะครับแล้วแบบว่าborderline เนี่ยมันฉีกออกจากกันมาก หมายความว่าความผันผวนหรือว่าความเสี่ยงในจังหวะนั้นเนี่ยมันสูงไม่ควรจะเล่นหรือว่าไม่ควรจะเข้านั่นเอง RSI นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เอาไว้วัด เอาไว้ <laughs> วัดค่า divergence นะครับที่แบบว่าเนี่ยในจังหวะที่กราฟกับตัวของ indicator เนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันเนี่ยเราควรจะมีการรับมือจัดการอย่างไรนะครับแล้วก็จะมีเทคนิคในการเข้ายังไงบ้างเนี่ยก็จะมีอะไรให้เราแบบ in detail ไปเยอะมากนะครับอ่ะ ถัดมาครับข้อที่ 4 ครับเขาบอกว่าเนี่ย การใช้ เชิงเทคนิคนะครับต่างๆเนาะนะครับการใช้กราฟเทคนิคนะครับต่างๆนะครับก็เรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า technical charting นะครับหนึ่งเลยเขาเรียกว่าการตั้งค่าในการหยุดนะครับขาดทุนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า stop loss หรือว่าภาษานักเทรดเขาจะเรียกสั้นๆนะครับในตัวของแพลตฟอร์ม MetaQuotes เวลาที่เราตั้งเนาะ คำว่า SL นะครับแปลว่า stop loss นะครับหรือว่าจุดเก็บกำไรนะครับหรือว่าเรียกว่า take profit เขาก็จะเรียกว่าสั้นๆว่า TP นะครับนี่จุด TP จุด SL ตั้ง TP SL ตรงไหนเขาก็จะถามกันอย่างนี้นะครับเป็นส่วนสำคัญในการจัดการความเสี่ยงถูกต้องครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ไม่ได้ตั้ง TPSL มันหมายความว่าคุณไม่มีระบบเทรดนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้ตั้ง SL นะครับคุณอาจจะเจ๊งโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำผมเคยทำคลิปไว้นะ ว่าจิตวิทยาที่ทำให้คุณไม่ตั้ง SL มันเป็นยังไง คุณลองไปฟังดูนะ ผมบอกเลยว่าดีมากคลิปนั้นนะครับอ่ะถัดมาครับเขาบอกว่าการใช้เส้นแนวโน้มต่างๆ ที่เป็น trend line นะเวลาแบบเราวิเคราะห์กราฟเนี่ยก็จะเห็นแนวโน้มนะครับ แนวโน้มก็จะมีอยู่ สามลักษณะด้วยกัน 1 คือแนวโน้มขาขึ้น 2 คือแนวโน้มขาลง 3 คือแนวโน้มที่มันเคลื่อนที่ออกข้างๆ หรือว่าเรียกว่า sideway นะครับภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า up trend เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ down trend เป็นเทรนขาลง แล้วก็ sideway ก็คือแบบกราฟวิ่งออกข้างนั่นเองนะฮะโอ้โห ถัดไปเลยนะครับก็คือเขาบอกว่าการวิเคราะห์ด้วยกรอบเวลาที่หลากหลายเขาเรียกว่า multiple time frame นะครับตรงเนี้ยคือส่วนตัวผมก็ใช้นะ เพราะว่าเนี่ยผมอะเล่นแบบ 2 จอนะครับแล้วก็จอเนี้ยผมก็จะเปิดแบบประมาณแบบ4 time frame อ่ะเอาไว้แบบวิเคราะห์กราฟ เช่นแบบว่าผมก็จะดู time frame M5 นะครับ M15 M30 H1 อะไรเงี้ย นะครับเพราะอะไรครับผมก็จะวิเคราะห์จากแท่ง day มาก่อนเนาะวิเคราะห์แท่ง day ละมาก็มาวิเคราะห์แท่ง H4 นะครับวิเคราะห์แท่ง H4 เสร็จปุ๊บ ผมก็จะเริ่มมา in detail นะครับหา pattern หรือว่าหาตัวของ price action เข้าเนี่ยในตัวของ H1 พอเราเจอเฮ้ย H1 เนี่ยมีความเป็นไปได้นะที่เกิด price action นู่นนี่นั่นนะครับเราก็จะซูมไปดูครับใน M30 M30 เสร็จอุ้ยเราเริ่มเห็นโครงสร้างที่มันชัดขึ้น ซูมไปดู M15 ดีไหม นะครับอุ้ยเห็นโครงสร้างแล้วแบบโอ้ยกราฟตรงเนี้ยเริ่มมี position ในการเข้าราคาที่ค่อนข้างดีนะ ก็จะซูมไปดู M5 เพื่อหาจุดเข้าที่คมที่สุด นะครับเนี่ยในการเทรดโดยใช้เทคนิค multiple time frame เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์กราฟได้ละเอียดมากขึ้น และจุดเข้าเนี่ยจะมีความคมมากขึ้นนั่นเอง นะครับอ่ะถัดมาเลยนะครับข้อที่5นะเขาบอกว่าหลักการและทฤษฎีต่างๆ
นะครับไม่ว่าจะเป็น Dow Theory นะครับที่บอกแนวโน้มการตลาดนะครับเป็น primary trend หรือ secondary trend ที่เป็น trend รองหรือว่า trend ย่อยนะครับที่เป็น minor trend หรือหลักการต่างๆ demand supply zone Elliott Wave harmonic pattern นะครับที่ช่วยในการวัดวิเคราะห์ในการเคลื่อนไหวของตลาดนะครับคลื่นประกอบในการวิเคราะห์ต่างๆนะครับ A B C D A B C D 1 2 3 4 5
อะไรก็ว่าไปนะครับนั่นคือเรื่องของ Elliott Wave เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันทีหลังเนี่ยเห็นไหมครับว่าโอ้ยเราจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า โอ้เนี่ยฉันสามารถแบบมานั่งเรียนเองอย่างนี้ก็ได้นี่ว่าอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมแบบลองวิเคราะห์ลองแบบถามเขาสั้นๆเล่นๆแล้วกัน นะครับเนี่ยเทคนิคที่ง่ายๆเนาะ Dow Theory นะครับ อธิบายหน่อย นี่ คืออะไรอ่ะ ถามแบบกวนส้นตีนไปเลยนะครับคืออะไรอ่ะนะฮะใช้ภาษาแบบเล่นๆนะครับคือ AI เนี่ยมันเป็นเหมือนเพื่อนเราเลยนะเราแบบไม่ต้องใช้ภาษาทางการอะไรขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ gen ออกว่าเอ้ย Dow Theory นะทฤษฎี Dow Theory คือทฤษฎีหนึ่งนะครับที่วิเคราะห์ทางเทคนิคที่เก่าแก่มาก ซึ่งแบบคิดโดยคุณดาวขำมินอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยแล้วก็ผู้สร้างนู่นนี่นั่นนี่คือประวัติอย่าไปสนใจมันมากนะครับ
หลักการสำคัญของเทคนิค Dow Theory คืออะไรนะครับเนี่ยตลาดนะครับมีอยู่3แนวโน้มหนึ่งคือแนวโน้มหลักแนวโน้มรองแนวโน้มย่อยนะครับแนวโน้มหลักเป็นแนวโน้มที่สามารถแบบอยู่ได้นานหลายเดือนหลายปีนะครับแนวโน้มรองคือแนวโน้มที่แบบว่าอยู่ได้ทั้งรายสัปดาห์รายเดือนนะครับแนวโน้มย่อยคือแนวโน้มที่อยู่ได้ไม่กี่วันหรือแบบไม่กี่สัปดาห์อะไรเงี้ย
ครับก็จะเป็นแบบสเกลย่อยเนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะสามารถวิเคราะห์ตัวของ multi time frame ได้อีกเห็นปะมันจะเป็นเรื่องของเวลาส่วนใหญ่นะครับแล้วกลับไปอุ้ยเนี่ยมันบอกว่าเอ้ยการวิเคราะห์เชิง multi time frame ใช่ไหมที่เราแบบอ่านกันมาเมื่อกี้เราก็สามารถกลับไปแบบอุ้ยแล้วเราจะ adapt ตรงเนี้ยไปใช้ใน multi time frame ได้ไงอีก คือมันแบบมีลูกเล่นที่หลากหลายมากเนี่ย ไปดูกันต่อเนี่ยโอ้โหมีอยู่ 6 ข้อด้วยกันเนี่ยอะไรอีกนะครับแนวโน้มหลักแบ่งเป็น 3 ช่วงนะครับช่วงสะสมช่วงพิจารณาช่วงกระทิงนะครับช่วงสะสมคือช่วงที่แบบว่าตลาดแบบเริ่มมีการเข้าซื้อนะครับช่วงพิจารณาคือแบบว่านักลงทุน ทั่วไปมาซื้อนะครับอะไรเงี้ยนะครับช่วงกระทิงคือแบบตลาดมันวิ่งขึ้นสูงอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยก็จะว่ากันไป นะครับตลาดมีการสะท้อนทุกอย่างใช่ครับ จริงๆครับ คือกราฟอ่ะมันสะท้อนทุกอย่างละคุณแค่เทรดตามกราฟ นะครับ คือไม่ว่าจะเป็นข่าวดีข่าวร้ายอ่ะคือตลาดมันสามารถสะท้อนในรูปแบบระยะยาวหรือว่าแบบภาพของ macroeconomic ได้ นะครับกับตลาดด้วย นะครับอ่ะตลาดหุ้นยืนยันซึ่งกันและกัน หรือว่าแบบตลาด forex ก็เหมือนกันนะครับเทคนิคพวกนี้มันอ้างอิงมาจากตลาดหุ้นเนาะเมื่อก่อนเขาก็ประยุกต์ใช้ให้เข้ากับตลาด forex แค่นั้นเองแหละนั่นแหละนะครับปริมาณการซื้อขายยืนยันแนวโน้มถ้าซื้อเยอะกราฟก็จะขึ้น ถ้าซื้อน้อยกราฟก็จะลง ถ้ามีการขายเยอะกราฟก็จะเทอะไรประมาณนี้ นะครับแนวโน้มจะมีอยู่จนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงถูกต้องครับ แนวโน้มขาขึ้นจะขึ้นยาวๆ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มขาลง หรือถ้าเราวิเคราะห์ทางเทคนิคเขาเรียกว่า break out trend line หรือว่า break of structure นะครับของ SMC โครงสร้างตลาดอะไรก็ตาม ในการนำไปใช้ปัจจุบันนู่นนี่นั่น คุณก็สามารถแบบไปอ่านได้อย่างละเอียดเลยนะ เห็นไหมว่าโอ้โหวันนี้เหมือนแบบคลิปที่แล้วเนาะเราก็ได้เรียนรู้พื้นฐานของการเทรด forex ไปเนี่ยแต่วันนี้เราเริ่มตั้งคำถามใหม่ที่ละเอียดกว่าเดิมนะครับเนี่ยจำลองให้เขาเป็นโปรเทรดเดอร์นะครับแล้วก็แบบโอ๊ยเนี่ยฉันต้องการเป็นโปรเทรดเดอร์ฉันต้องรู้อะไรเกี่ยวกับ ด้านของตลาด forex บ้างนะครับแล้วก็ฉันต้องรู้อะไรเกี่ยวกับด้านเทคนิคบ้างเนี่ยโอ้โหมันก็จะซอยย่อย คุณสามารถเอาตัวของ AI ตัวเนี้ยนะครับ ChatGPT นะหรือว่าแบบเอ้ยใครที่ดูคลิปนี้นะอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเออลองคอมเมนต์มาถามผมได้เดี๋ยวผมไปถาม ChatGPT ได้อีกทีหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าคือถ้าเราเรียนรู้แบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ คือเราก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วสำคัญนะจริงๆ ตัวของ ChatGPT เนี่ยมันสามารถสร้างแบบ MyGPT ของตัวเองได้ด้วยนะครับคุณสามารถแบบเรียนแล้วก็train มันแบบทำให้ AI ตัวนั้นมันฉลาดแบบทำตามสิ่งที่คุณอยากจะได้gen ผลลัพธ์นู่นนั่นออกมาให้คุณได้เลย นะครับเรียกได้ว่าคือมันมีลูกเล่นที่หลากหลายนะครับซึ่งกว่าเราจะไปถึงตรงนั้น ผมก็ว่าเนี่ยเราจะไปเรียนแบบเนี้ยอีกหลาย EP อยู่นะครับเราก็จะแบบฝึกพร้อมฝึกอะไรกันไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็จะมี EP แบบเยอะๆ มาให้ติดตามอีก ซึ่ง EP หน้าเนี่ยก็จะมาว่าเรื่องของ AI อีก ซึ่งแบบก็จะ advance เนี่ยคำถามผมก็จะ advance แบบ in detail ลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับบอกเลยว่าใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับอาจจะพลาดนะ ฉะนั้นนะครับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับใครที่ชอบการพัฒนาตัวเองทั้งเรื่องการเทรด เรื่องเทคโนโลยีด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับช่อง Pok Innovest ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Pok Innovest ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย